หมักไว้นะคะแค่ประมาณสักะะตะไครสดๆจากสวนเลยนะคะนี่อร่อยมากๆนะทุกคนกระบอก ส้มตำแล้วก็ปิ้งไก่ค่ะแล้วก็เส้นถักนะคะเอาไปขายที่ตลาดที่เดิมที่ซอไปกับพี่นะคะแล้ววันนี้นะคะซอก็อยากจะบอกทุกคนว่าซอเป็นคนที่ชอบกินส้มตำมากแล้วก็ชอบทําส้มตำมากแล้วก็ชอบกินปิ้งไก่ข้างทางมากๆเลยนะคะเมื่อก่อนซอเคยขายด้วยนะตอนซออยู่บ้านนะคะตอนนั้นอายุไม่เท่าไหร่นะคะเคยเปิดร้านขายส้มตำไก่ย่างในหมู่บ้านด้วยนะคะขาย ขายได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็ได้ดคืนมาแล้วนะคะยังจาได้เลยเป็นแผงแค่นี้ค่ะส,สั้นแค่นี้นะคะที่หน้าบ้านมีแค่ส้ตมตํไก่ย่างคสองอย่างนะคะลูกค้าตอนเที่ยงมาเรื่อยๆเลยค่ะก็คือก็ขายดีนะคะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแล้ววันนี้อาชีพเก่าของซซนะคะซอก็จะนํากลับมาแล้วก็จะเอามาทําแล้วก็ไปขายที่ตลาดที่ซอจะไปในวันนี้นะคะทุกคนมารอดูกันเลยเดี๋ยวให้ทุกคนมาดูก่อนว่า วันนี้ส้มตาไก่ย่างามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีไก่แบบไหนเดี๋ยวจะบอกวิธีการทําปิ้งไก่ด้วยนะคะแบบแซ่บมากเป็นสูดของซอนะคะซอจะเอาส้มตํามะละกอไปขายแล้วก็ตําแตงมีแตงด้วยเอาแตงไปเผื่อมีคนอยากกินตําแตงนะคะแล้วก็มีถั่วฝักยาวด้วยนะคะส่วนอันนี้จะเป็นผักที่ซอจะเอาให้ลูกค้าในในเซ็ตส้มตํานะคะจะมีผักบุ้งผักบุ้งนาค่ะมันจะมีทั้งแดงบ้างเขียวบ้างนะคะเพราะว่าที่เกาหลีอะ่ะ อากาศมันไม่ได้ค่อยมันไม่ค่อยร้อนมากมันก็เลยไม่ค่อยแดงค่ะทุกคนมาวันนี้ใครกินส้มตำนะคะจะได้ยอดกระถินไปด้วยแล้วก็มีผักบุ้งแดงด้วยแล้วก็จะได้มะเขืออันนี้ด้วยค่ะมะเขือใส่เข้าไปด้วยแล้วเดี๋ยวจะมีมะระขี้นกใส่ลงไปเป็นกราบแก้มด้วยนะคะและส้มตำวันนี้ได้มะนาวมาจากบ้านเลยค่ะนี่มะนาวจากเมืองไทยนะคะจากสวนของน้านะส่งมาให้นะคะอ่ะโค้งไก่นะคะก็สับนะคะสับให้เป็นชิ้น ชิ้นพอดีพอดีนะคะทุกคนอ่าแล้วก็พอเราสรับให้เป็นชิ้นเสร็จนะคะเราก็ทุบให้มันมีแฮมแนแฟบแฮมภาษาอีสานคือทุบให้มันแบบให้มันแปรค่ะให้มันแปรแปนะคะเพราะว่าเวลาเราขึ้นโครงจะได้ขึ้นง่ายๆนะคะเวลาเราใส่โครงแบบใส่ไม้นะคะค่ะก็จะใส่สีลงไปก่อนนะคะซึ่งเป็นไม่ใช่สีผสมอาหารนะคะเป็นสีของตัวนี้ค่ะออภัยนะคะลืมชื่อค่ะมันเป็นดอกอะไรสักอย่างนะคะจอมาไว้ทําอาหารเนี่ย เอาไปทุบนะคะทุบให้มันเป็นผงๆผเป็นไอ้นี่เลยค่ะแล้วมันจะมีสีอยู่ข้างในนะคะําชื่อไม่ได้ค่ะเนี่ยไม่มีกลิ่นนะคะมีแต่สีค่ะทุบแล้วก็ไปต้มต้มใส่น้ํานิดหน่อยค่ะเราก็จะได้สีมาแบบนี้นะคะใช้แทนสีผสมอาหารนะคะชาไหคะเราจะหมักไก่ก่อนนะคะไหมสีมาแล้วสีสวยไหมคะ คลุกกันนะคะให้สีมันแบบว่าทัวท่วเพื่อทั่วถึงกันเพื่อจะทำให้ไก่นะคะมีสีสันน่ากินค่ะผงปรุงรสค่ะ น่นนิดหอย้ำตาลทรายค่ะและทีเด็ดนะคะนั่นก็คือตะไคร้ค่ะตะไคร้สดๆจากสวนเลยนะคะเอามาหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ตําๆค่ะของซอก็จะเป็นเป็นไก่ปิ้งนะคะซิโครงไก่ปิ้งสมุนไพรค่ะนี่อร่อยมากๆนะทุกคนก็ะบอกเลย แซ่บสุดๆกินกับข้าวเหนียว,วร้อนๆนี่แบบสุดยอดเลยค่ะคนเลยค่ะหมักไว้นะคะแค่ประมาณสักชั่วโมงเดียวก็เอาไปย่างไฟได้เลยค่ะแซ่บมากนะคะคุณคอร่อย ที่เกาหลีนะคะราคาถ่านนะคะทุกคนแพงมากเลยค่ะเราจะต้องเผาฟืนเยอะๆก่อนนะคะเผาฟืนเพื <S <s ่อให้มันกลายเป็นถ่านนะคะแล้วเราก็ไปเอาถ่านมาผสมใส่ค่ะเราจะได้ประหยัดถ่านนะคะจะได้ไม่ต้องใช้ถ่านเยอะค่ะ 我有。Okay, okay. 칸칸 달라 주세요 와, 맛있게 생겼다. 냄새가 엄청나네. 저걸 엄마. 거기 안코먹 맞아. 코 먹. 오케이 온 거네. 맛있어요. 아. 이 맛있어. 맛있게 아이고, 갑자기 แล้วก็แล็บนะคะกันฝุ่นเข้าค่ะแล้วก็นี่ค่ะแปใส่ถุงพลาส,สติกแบบนี้ค่ะอร่อยมากๆครับอร่อยมากๆครับรยไปแล้วคะ่ะบาบิ่นปิงไก่บายเ,เดี๋ยวไปรับพี่ต่อนะคะ พอดีว่านภพนภพสวัสดีค่ะสวัสดีครรัับสสวดีค่ะมีคนถามว่านภพเป็นนภพเป็นคนที่ไหนคะนครพนมครับนครพนมค่ะอำเภอเลนูพุดไทยครับพุดไทยเอ้าอำเภอพุดไทยบอกเออผมอยู่พุดไทยอพูดเลนูน่ะคนคนเวียดนามทำงานอยู่ตรงนู้นเต็มเลยค่ะถอนยาโอ้โหคนเทียบเลยสุสานเขาอยากพี่น้องล้มกันตรงนี้เลยอืมอันนี้คือสาม ไปไหนก็เห็นทุกซื้อค่ะ มากค่ะพริกกระเลียงนี่ก็ถุงละห้าพันแต่งแต่งกินกระปน,นะคะ่ะนี่มะละค่ะมาลาะละกระถุงละห้าพันมะละคิะะนโนมะเขือค่ะถุงละห้าพันมะราค่ะมะราจีนถุงละห้าพันบวกถุงละห้าพันก็จะทําเป็นถุงละห้าพันหมดเลยเว่าคิดตังง่ายๆนะคะทุกคนไม่ต้องสับสน นะคะคุณจ่ายก็จ่ายง่ายค่ะทันก็เหมือนบ้านเราอ่ะถุงละประมาณ15บาทมันก็ต้องมาทอนตังชุกถูกถไหมคะก็ทําเป็นถุงละ20ไปเลยอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะคิดง่ายทอนตังง่ายฮะผู้คนคะข้างในนะคะก็จะเป็นตู้เย็นค่ะหลังใหญ่มากเป็นห้องเป็นห้องเลยนะคะนี่คือตู้เย็นนะคะบ้านเราก็หลังเล็กๆเกนาะเอาไว้ใส่ทํากับข้าวใช่ไหมอันนี้คือแบบเป็นห้องนี่ดูดิค,ะค่ะเออาน้าไปกินน้ำเดอ้อ จ้านี่น้ำค่ะดูน้ำเยอะมากนี่นี่ความเย็ยนปรับได้ด้วยนะคะความเย็ยนปรับได้ค่ะนี่นะคะเราก็จะออกเดินทางกันนะคะ มาสวัสดีครับดาไปกินซุปต้มซุปต้มป wow ิ้งไก่จ้าวันนี้มีส้มต้มปิ้งไก่จ้า มาถึงที่ตลาดแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็จัดร้านจัดอะไรยังไม่เรียบร้อยเลยค่ะลูกค้าก็เข้ามาแล้วนะคะมาซื้อผักมาสั่งส้งตมตําแล้วค่ะเห็นคุณนา้าคนเมื่อกี้ที่ซอกคุยด้วยไหมคะเนี่ยคนเสื้อสีเทาๆนะคะเดี๋ยวพี่แกจะเดินอ้อมมาฝั่งนี้นะคะมาฝั่งกล่องโฟมขาวๆนะะี่ค่ะเป็นเจ้าของบ้านนะคะเอกก็จ่ายค่าเช่าไปะคะ่ะเป็นจํานวนเงิน20,000นวอนนะคะถ้าคิดเป็นเงินไทยเราๆห้าร้อยกว่าบาทก็เลยเอาไก่ย่างนะคะ าให้คุณนะ้าแกบอกว่าให้ฉันหรอค่ะค่ะเก,ก็บอกว่าใช่ค่ะมันเป็นซี่โครงไก่ปิ้งนะคะเอาไว้ไปกินกับเบียร์ก็หยิบถุงมาดูไม่เป็นไรหรอเพราะว่ากินไม่เป็นเอาไว้ขายเถอนะนะคะทุกคนคนเกาหลีบางคนเขาก็ไม่ไม่กินไม่เป็นนะอะไรที่มันเป็นกระดูกเขาจะกินเป็นเนื้ออ,อมากกว่าไม่ค่อยชอบแคะนะคะทุกคนคะมาดูซอขายส้มตํานะคะ ซอสนุกมากเลยค่ะนี่คืออาชีพเก่าของซอนะคะซอชอบทํามากแล้ววันนี้ก็ได้มาขายที่เกาหลีด้วยนะคะลูกค้านะสั่งเยอะมากเลยค่ะแล้วซอก็ขายถูกมากขายไม่แพงให้เยอะด้วยนะคะเพราะว่าออของมันไม่ค่อยได้ซื้อนะคะคือผกักพริกมะเขือเครื่องปรุงเนี่ยแทบจะไม่ได้ไม่ได้ซื้อเลยจากสวนหมดเลยได้ซื้อแค่มะละกอค่ะน้ำปร้าเนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่ๆ FC นะคะ จากไทยนะคะแล้วก็ถิ่วที่เกาหลีด้วยนะคะบางคนก็ส่งจากไทยมาให้บางคนก็เวลามาเยี่ยมก็จะติดไม้ติดมือมาขวดหนึ่งสองขวดแล้วก็ซอก็สะสมไว้นะเพราะว่าซอก,กินไม่ทันค่ะซออาาก็เลยเอามาเทรวมกันค่ะแล้วก็ปรุงใหม่นิดหน่อยนะคะเพื่อปรับรสชาติให้เป็นรสชาติที่ตัวเองชอบค่ะวันนี้ก็เลยขายส้มตําแบบว่าไม่ได้ลงทุนมากนะคะก็ให้เยอะแล้วก็ขายถูกด้วยค่ะ แล้วส่วนพี่ๆที่นั่งอยู่ตรงถนนนี่คือลูกค้านะคะเนี่ยนั่งรอกินส้มตำค่ะทุกคนคิวมันยาวมากนะคะต้องขออภัยจริงๆค่ะคิวยาวจริงๆค่ะคือแม่ค้าก็ไม่รู้ว่ามะละกอนี่จะพอกันหรือเปล่านะคะแม่ย่าก็สา,า,สามใหู้่3ลูกค่ะเพราะว่ามะละกอนะคะมีอยู่3มลูกที่บ้านพอดีเลยค่ะกะว่าจะมาขายคู่กับไก่ปิ้งนะคะให้มันแบบเข้ากันนะคะนั่นแหละค่ะทุกคนอันนี้ก็โหซอก็ได้ตังมาก็ตก ตบตามอันนี้นะคะพี่บางคนก็บอกว่าซอขายถูกมากเลยเอาไปเลยห0 0พันนะคะซอขายกล่องละ4 0 0พันวอนนะคะก็มีหลายคนมากเลยว่าไม่เป็นไรเอาไปเลย5 0 0พันไม่ต้องทอนนะคะคือขายถูกนะคะราคานี้หากินไม่ได้นะคะที่เกาหลีคือมันถูกมากๆเลยค่ะแถมได้เยอะด้วยแล้วก็อร่อยมากค่ะทุกคน แล้วนะคะเกียงเลยส้มตําไก่ย่างนะคะทุกคนจนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะคะแบตหมดไปเลยค่ะเดี๋ยวตอนนี้กําลังจะกลับบ้านกันนะคะเวลาเดิมเลยค่ะเวลาเหมือนกับอุ้ยลมเย็นมากลมหนาวโอ้โหยายอื่นนี่ก็ยังไม่ได้ไม่ง่วงเลยยายอื่นหิวนิดหน่อยกินไส้กรอกไปแล้วหนึ่งอันถึงบ้าน เก้าทุ่มนะคะสามทุ่มสามทุท่มสี่นาทีถึงบ้านแล้วถ,ถึงบ้านแล้วครับไปรอรับโอใยญ่กับพี่ชินผมใส่มาเดิอนอ,ออกกําลังกายค่ะแล้วก็มารอรับด้วยถึงบ้านกันแล้วค่ะทุกคนคนของโลกพอกลับมาถึงนะคะก็ออกมาเปิดวิดีโอให้พ่อปู่แม่ยายดูบรรยากาศการขายค่ะว่าขายดีมากเลยนะคะตามตั้งแต่ฟ้าสว่างจนฟ้ามืดเลยนะคะพอทุกคนเห็นบรรยากาศการขายก็คิดว่าป้าาคือสิได้เงินหลายเนาะ คือจะได้แบบมุย้ยต้องได้เงินเยอะเนาะอะไรอย่างนี้นะคะแล้วส่วนตัวซอเนี่ยก็เข้าใจว่าต้องได้เงินเยอะต้องได้กําไรเยอะแน่เลยเพอดูแล้วคือแบบขายดีอ่ะไม่ได้หยุดเลยนะคะตามอย่างต่อเนื่องนะคะอ่ะก็เอาตังออกมานับกันค่ะชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงที่แฮปปี้นะคะแต่พอเอาตังออกมานับนะคะตังมีน้อยมากเลยค่ะแล้วก็ หายด้วยนะคะทุกคนซอก็เลยเอาโทรศัพท์นะคะเอาออกมานั่งดูในคลิปในโทรศัพท์นะคะซอขายได้20โคกเองค่ะซซนึกว่าซอขายได้เยอะมากนะคะคือเราอะตำนานมากนะคะเรารู้สึกว่าเราตำนานคงได้หลายโคกมากเลยนะคะก็เลยมานั่งนับดูว่าโคกหนึ่งซอใช้เวลาตำกี่นาทีนะคะซซใช้เวลาตำแต่ละโคกนะคะ5้าถึงเนาทีค่ะก็คือก็นานอยู่เนาะแล้วมะละกอก็หมดพอดีมะละกอสามลูกเองเนาะลืมไปค่ะลืมคลิปตรงนี้ไปนะคะขายได้20โคก กับมะละกอสามลูกนะคะแล้วก็ไก่ขายได้20กว่าไม้ค่ะนั่นแหละแต่ใจเรามันคิดว่ามันต้องได้แบบเยอะ มานั่งนับดูแล้วนะคะได้เท่าทุนค่ะหักค่าไก่หักค่ามะนาวหักค่ามะละกอไปได้เท่าทุนแล้วก็ตังหายไปอีกพันกว่าบาทด้วยค่ะสงสัยทซ้อนทอนตังผิดนะคะอน่าจะทอนตังผิดนะไม่ทำไม่ทอนตังผิดก็ทำตังทำตังหล่นนะสวสค่าซองคงทอนตังผิดนะทุกคนโอ้แม่ค้ายุ่งค่ะแม่ค้าทำหลายอย่างอาจจะมีผิดพลาดค่ะวันนี้ก็ไม่กล้าบ,บอกที่บ้านนะคะก็เลยให้พ่อปู่แม่ย่ายนะคะไปนอน,นะค่ะ แล้วก็ทุกคนอย่าไปบอกใครนะคะซ้วก็จะแอบเอาเงินนะคะมาใส่ค่ะเอาอเอาเงินอันที่เคยข,ยขายของได้เมื่อวันที่มันผ่านมาเขาเอามาใส่แล้วก็เดี๋ยวจะมาโกหกบอกพ่อปู่แม่ย่านะคะว่าเออได้กําไรอยู่แต่ได้ไม่เยอะอะไรเงี้ยจะไม่จะไม่บอกว่าอังหายนะคะทุกคนเดี๋ยวครั้งหน้าไปขายไม่ได้ค่ะเพราะว่าพ่อปู่แม่ย่าไม่อยากให้ไปไม่อยากให้ทําอะไรถ้าทําแล้วแบบว่า เราแบบว่าอยู่ทุนหรือไม่ได้กําไรอะไรเงี้ยเขากลัวเราเหนื่อยฟรีๆะคะ่ะนั่นแหละทุกคนอย่าไปบอกใครนะอันนี้เป็นเรื่องความลับของเรานะคะพอปู่ไม่ยารู้ไม่ได้หรอกรู้ได้แค่พวกเราทุกคนเฉยๆค่ะแล้วซอก็แอบโทรหาพี่ด้วยนะคะวันนี้ให้พี่ไปดูในรถให้หน่อยว่าในรถอ่ะมีตังค์หล่นหรือเปล่าพี่ก็บอกว่าไม่มีนะคะสรุปแล้วน่าจะทอนตังค์ผิดค่ะทุกคนคะ่ะยังไงก็ไว้เจอเกันใหม่อีพีหน้านะคะทุกคนขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ